เชื่อไหมว่าคนไทย 99% ใช้คำว่าเด็ก Nerd กับ Geek ผิดนะครับ แล้วถ้าเราพูดถึงคำว่าเด็ก Nerd เนี่ยสรุปมันเป็นคำชมหรือคำด่ากันแน่ เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปของไอ้สองคำนี้ แล้วเราจะได้เข้าใจว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคุณเป็นเด็ก Nerd หรือเป็น Geek นะครับ ฟังจบแล้วก็เมนเข้ามาบอกเลยว่าเฮ้ยคุณน่าจะเป็นอันไหนมากกว่ากันหรือคุณจะไม่ใช่เลยก็ได้ ที่มาคืออย่างนี้ เวลาเราพูดถึงคำว่าเด็ก Nerd ในไทยนะภาษาไทยอ่ะเราก็จะนึกถึงแบบเด็กเรียน หรือว่าเข้าสังคมไม่เก่ง บางคนก็ถ้าดูในหนังในการ์ตูนเนี่ยถ้าเราพูดถึงเด็ก Nerd นะก็จะเห็นเป็นแบบ เด็กสเตอร์เด็กสเตอร์กับดีดีนะครับหรือว่าโนบิตะโนบิตะเป็นเด็ก Nerd ที่เรียนไม่เก่งนะครับแล้วก็เราจะนึกถึงตัวละครที่มีบุคลิกประมาณนั้น ใส่แว่นดูแบบหน่อมแนมอ่อนแอนิดนึงใช่ไหมมันก็เลยเป็นในหนึ่งใน ค่านิยมถ้าเราไป search ในอินเทอร์เน็ตการเป็นเด็ก Nerd เนี่ยส่วนใหญ่จะค่อนไปในทางที่ไม่ใช่สิ่งที่ถูกเชิดชูเท่าไหร่ เพราะว่าในสังคม mass นะเรามักจะเชิดชูคนที่มีลักษณะแบบ extrovert พระเอกต้อง ดูกล้าแสดงออกนะครับ พระเอกต้องส่วนใหญ่นะครับต้องเป็นคนที่มีสังคมยอมรับ แล้วก็ดูโอเคหล่อ อะไรแบบเนี้ยนะครับ คือ look แบบเด็ก Nerd ก็เลยไม่ใช่ look ที่เป็น look popular ในสังคมนะครับคำถามคือแล้วไอ้คำว่าเด็ก Nerd มีที่มายังไง แล้วมันนิยามมันเป็นยังไงกันแน่ เรามาดูรากศัพท์กัน คืออย่างนี้รากศัพท์ของคำว่าเด็ก Nerd เนี่ยนะคือ มันมาจากปี 1950 คนคิดคำว่าเด็ก Nerd เนี่ยเป็นนักเขียนนิยายนิทานเด็กชื่อว่า Dr. Seuss นะครับ ถ้าใครที่เคยได้ยิน Dr. Seuss เนี่ยจะนึกถึงตัวละครที่แบบมันเหมือนตัวละครเหมือนเป็นหนูผสมกับคนแล้วก็หน้าแบบน่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็ น่ารักด้วยว่ะดู creepy อะนะครับสำหรับผมพอโตแล้วบอกอันนี้มันน่ากลัวนะเนี่ย Dr. Seuss เป็นนักเขียนนิยายแล้วก็เป็น นิทานเด็กที่เป็นนักวาดภาพประกอบด้วยเนี่ย เขาเขียน หนังสือหลายเล่มให้เด็กอ่านนะครับ แล้วก็มีเล่มที่ดังก็ ถูกเอามาทำเป็นหนังก็คือ The Grinch นะครับThe Grinch ที่เป็นตัวเขียวๆนะครับ แล้วแบบย่องไปขโมยคริสต์มาสอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเห็น The Grinch นะครับ หรือต้องเคยเห็นตัวละครของ Dr. Seuss นะฮะดังมาก Dr. Seuss ก็เลยใช้คำว่า nerd เนี่ยในปี 1950 นะครับ แล้วก็เอาคือเขาใช้ในหนังสือของเขา แต่เขาไม่ได้ใช้เอาไว้เรียกเด็ก Nerd อะไรเลยนะครับ แต่มันเป็นคำที่เขาคือ Dr. Seuss เป็นคนที่แบบชอบคิดคำหรือคิดตัวละครแปลกๆ ใหม่ๆ ขึ้นมา แต่ว่าคำนี้มันกลายเป็นติด เหมือนติดหูคน เราก็เลย ผันไปผันมากลายเป็นอาจจะเป็นเพราะว่าคนชอบอ่านหนังสือถูกเชื่อมโยงเข้ากับคำนี้ด้วยก็ได้มั้งนะครับ ก็เลยกลายเป็นที่มาของการเอาไว้เรียก คนที่เป็นเด็กเรียน ทีนี้คำว่าเด็ก Nerd เนี่ยเอานิยามของคำว่าเด็ก Nerd ก่อนเนี่ยคือคนที่ มีความ หมกมุ่นสุดโต่งหรือว่าชื่นชอบหรือว่าพูดง่ายๆแบบชอบเรียนนะครับแล้วก็จริงจัง ขอใช้คำว่าจริงจัง ใน character ของเด็ก Nerd เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของความ serious ใช้คำ serious เพราะว่า Academic อะต้องเรียนวิชาส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิชาแบบวิทย์คณิตชีวะอะไรประมาณเนี้ยนะครับคนที่เป็นเด็กเนิร์ดเนี่ยส่วนใหญ่ก็โตไปที่แบบยังเนิร์ดกันอยู่นะครับโตไปก็จะทำงานในสายอาชีพที่เป็นสายSTEM นะครับหรือสายอาชีพที่เป็นสายวิทย์สายอาชีพที่เป็นเทคโนโลยี สายอาชีพที่เป็นสายการแพทย์อะไรประมาณนี้นะอันนี้คือนิยามของคำว่าเด็กเนิร์ดแบบถูกต้องนะครับทีนี้ไปอีกฝั่งหนึ่ง สังเกตไหมเราไม่ได้พูดถึงว่าเฮ้ยเด็กเนิร์ดอ่านการ์ตูนหรือว่าเด็กเนิร์ดแบบมันจะมีแบบเนิร์ดการ์ตูนเนิร์ดหนังอะไรเงี้ยใช่ไหมนะครับ ที่จริงเรากำลังใช้คำนี้ผิดอยู่ เพราะว่าถ้าเรากำลังพูดถึงว่าเด็กเนิร์ดการ์ตูนเนิร์ดหนังนะครับหรือที่คนไทยเราเรียกแบบผิดๆเลยเนี่ยคือคำว่าเบียวเนี่ยนะครับเบียวการ์ตูนเบียวหนังเนี่ย วันก่อนผมทำคลิปเรื่องเบียวแล้วมีคนบอกว่าไอ้คำว่าเบียวเนี่ยคือคำว่าเนิร์ดไม่ใช่นะครับคนละเรื่องกันเลยนะฮะ คำว่า ชอบอะไรบางอย่างที่แบบชอบมากๆนะครับจนสุดโต่งเช่นชอบหนังชอบ pop culture สมมุติคุณน่าจะเคยดูสมมุตินะมันตัวละครแบบประเภทว่าตัวละครที่ใส่แว่น เหมือนกับเป็นเด็กเนิร์ดแต่ว่าเขา ตอบได้หมดเลยว่า Star Wars ภาคนี้นะตัวละครเป็นอย่างนี้ตอบ lore นะครับตอบเรื่องราวของ Star Wars ได้หมดเลย หรือว่าอาจจะแบบดูหนังเยอะมาก แล้วก็ตอบได้หมดเลยว่าหนังของ Quentin Tarantino เนี่ยมันมีลำดับภาพการเขาเรียกว่าการกำกับยังไงอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เข้าใจเรื่องของแบบ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการบันเทิงอะนะครับรู้จักไปหมดเลยว่าเพลงของ X Japan เนี่ยนะครับมันมีอิทธิพลต่อเพลงไทยยังไง ที่เกี่ยวกับ คือฟังแบบนี้ทุกคนแบบในหัวเนี่ยเนิร์ดนะครับจริงๆอ่ะอันนี้คือ geek นะ อันนี้คือคำว่า geek Geek กับเนิร์ดมีเส้นต่างตัดกันอยู่ตรงนี้ เนิร์ดเป็นวิชาการ geek เป็น pop culture เนิร์ดเนี่ย เน้นเรื่องของการเรียน ส่วน geek เน้นเรื่องของการบันเทิงนะครับก็คือใครที่แบบชอบ อ่านการ์ตูนมากเลย แล้วรู้หมดเลยว่านารูโตะ อะไรแบบนี้นะครับ Bleach รู้หมดเลยว่าไอตัวละครเนี่ยมันทำอะไรยังไงนะครับช่องรีวิวการ์ตูนช่องที่แบบทำรีวิวการ์ตูนรีวิวหนังเนี่ยส่วนใหญ่อะค่อนไปทาง geek ไม่ใช่เนิร์ดเพราะว่ามันเป็นสาระคนละแบบกัน อันนี้เป็นที่มาที่ไปของ2คำนี้นะครับทีนี้เผื่อใครอยากรู้ว่าคำว่า geek มาจากไหน คำว่า geek เป็นรากศัพท์มาจากภาษาเยอรมันนะครับในปี 1600ศตวรรษที่ 16 นะครับคือช่วงนั้นเนี่ยคนเขาจะมีการคือมันไม่มีโซเชียลมีเดียไม่มีทีวีให้ดูถูกป่ะคนก็จะบันเทิงตัวเองด้วยการดูละครสัตว์ มีใครเคยดูหนังเรื่อง The Greatest Showman ป่ะนะครับที่ Hugh Jackman เล่นนะครับที่เป็น musical แล้วก็เขาจะแบบมี P.T. Barnum Fantastic Show เป็นแบบเป็นจัดละครสัตว์แล้วก็มีแบบในละครสัตว์ก็เป็นเต็นท์ใหญ่ๆมีช้างนะครับแล้วก็มีคนเล่นกับสิงโตมีแบบ เขาเรียกอะไรนะผู้หญิงมีหนวด bearded lady นะครับแล้วก็มีแบบแฝดสยามที่ตัวติดกันประมาณเนี้ยนะครับคือ คนในยุคนั้นเขาไม่มีทีวีเนี่ยเขาก็เลยหาอะไรที่เป็นแบบ หาอะไรที่มันดูแปลกใหม่ดูนะครับดังนั้นในยุคนั้นเนี่ยคำว่า geek เนี่ย มันเป็นคำเรียกพวกตัวประหลาด นะครับตัวประหลาดที่ดูไม่เหมือนชาวบ้านทีนี้พอเวลาผ่านไปนะครับเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยคำว่าตัวประหลาดตรงนี้มันก็อาจจะค่อยๆลดลงแล้วก็กลายเป็นการเอาไว้เรียกคนที่ สุดโต่งในความชอบในความหมกมุ่นกับอะไรบางอย่างซึ่ง ถ้าคุณหมกมุ่นกับหนังคุณหมกมุ่นกับการ์ตูนคุณหมกมุ่นกับงานอดิเรกอะไรบางอย่างแล้วคุณรู้ดีมากๆเกี่ยวกับมันเนี่ย คุณก็ไม่เหมือนชาวบ้านแล้วไงนะครับเพราะคนทั่วไปเขาอาจจะไม่ได้หมกมุ่นกับเรื่องพวกนั้นก็เลยกลายเป็นที่มาของคำว่า geek นั่นเองนะครับดังนั้น geek กับ nerd เห็นความแตกต่างไหมสองคำนี้นะครับ nerd เป็นเรื่องของการเรียนแล้วก็ geek เป็นเรื่องของบันเทิงนะครับซะส่วนใหญ่ทีนี้ก็ต้องบอกก่อนว่า พอฟังมาถึงจุดนี้นะครับมันไม่ได้ขาวดำขนาดนั้นมันไม่ได้แปลว่าเฮ้ยคุณเป็นเนิร์ดห้ามเป็น geek นะครับหลายๆคนเนี่ยเป็นทั้งคู่ โดยเฉพาะคนที่มีแนวโน้มจะเป็น introvert ใช่ไหมนะครับ อย่างผมเนี่ยถ้าผม มันไม่ต้องทำโซเชียลมีเดียนะผมเป็น introvert แบบ 100% นะฮะเรา เอางี้ มีใครเคยแข่งโกะป่ะรู้จักโกะป่ะนะครับหมากล้อมอ่ะผมเรียนโกะผมอ่านหนังสือโกะโดยที่ผมไม่รู้จักการ์ตูนฮิคารุเซียนโกะทุกคนคือเนี่ยคือแบบจะเรียกว่า geek หรือเนิร์ดดีมันคือทั้งคู่อะนะครับคือว่าเรา ในยุคแบบ20 กว่าปีที่แล้วอะนะฮะCP เขาเอาโกะมาผลักดันให้วัยรุ่นไทยเล่นโกะซึ่งในยุคนั้นมันจะมีการ์ตูนชื่อว่าฮิคารุเซียนโกะนะครับ ผมไม่ได้อ่านการ์ตูนแล้วปัจจุบันก็ยังไม่เคยอ่านการ์ตูนเรื่องนี้เลยแต่ผมเล่นโกะนะครับเคยแข่งแล้วก็เล่นเวลาเล่นในเน็ตเนี่ย ก็คือขึ้นไปอยู่ มันเป็น ranking นะครับมันจะมี 25 คิวเนาะแล้วก็มี1ดั้งเนี่ยนะครับเคยขึ้นไปถึงลำดับ หลักหน่วยอ่ะก็คือว่าขึ้นไปค่อนข้างระดับ advance นะครับแล้วก็อ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นโกะ อันเนี้ยโคตร introvert เลยทุกคนคือแบบเป็นอะไรที่แบบ คือเราสามารถเล่นโกะคนเดียวได้นะครับโกะเป็นกระดานหมากล้อมใช่ปะเราสามารถเล่นคนเดียวได้ด้วยการเล่นเป็นฝั่งดำแล้วก็เล่นเป็นฝั่งขาว เวลาคนมารู้ว่าเราเป็นคนแบบเนี้ยเราสามารถเล่นบอร์ดเกมคนเดียวได้นะครับเล่นบอร์ดเกม ด้วยการ <laughs> สามารถเล่นเป็น3 player เองได้แล้วเราเวลาเล่นบอร์ดเกมเราก็จะแบบจำ probability หรือสถิติความน่าจะเป็นว่าถ้ามีคน draw การ์ดใบนี้แล้วเนี่ยใน deck มันจะเหลืออะไรอยู่นะครับเราเป็นคนจริงจังกับทั้งการเรียนแล้วก็ทั้งเรื่องของพวกแบบบอร์ดเกมเรื่องของการบันเทิงอะไรเงี้ยนะครับเราก็เลยเป็นทั้ง geek แล้วก็เนิร์ดไปโดยปริยายซึ่งผมเชื่อว่ามีบางคนที่อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าที่อยากจะเล่าให้ฟังอ่ะสรุป คือสองคำนี้มันไม่เหมือนกันนะครับแล้วมันมีคำที่เราเอาไว้เรียกกันอีกก็คือโอตาคุแต่ว่าโอตาคุเนี่ยประวัติมันอีกแบบหนึ่งมันเป็นของ ญี่ปุ่นนะครับแต่แค่อยากจะเล่าให้ฟังว่าสองคำนี้ไม่เหมือนกันนะครับทีนี้ยังไม่หมดคลิปนี้นะแล้วสิ่งที่ผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับสังคมไทยเนี่ย หรือว่าสังคม นั่งนานปวดหลัง สิ่งที่ผมไม่ค่อยเห็นด้วยเนี่ยคือผมรู้สึกว่าการ ใช้คำว่าเด็ก Nerd ในการนิยามนะครับมันมี2มุม มุมหนึ่งเนี่ยคือจะมีคนที่รู้สึกว่าการเป็นเด็ก Nerd มันเท่ก็คือผมนะครับผมรู้สึกว่าการเป็นเด็ก Nerd นี่คือแบบมันเป็นสิ่งที่เป็นตัวตนเรามันแตกต่าง ทำให้เราแตกต่างจากคนอื่น กับอีกมุมหนึ่งคือก็น่าจะมีคนที่แบบไม่ได้ภูมิใจกับการเป็นเด็ก Nerd เท่าไหร่นะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเด็ก Nerd แล้วโดนล้อโดนบูลลี่อะไรแบบนี้นะครับสิ่งที่ผมไม่ค่อยเห็นด้วยก็คือการที่ เราใช้คำพูดเหล่านี้นะครับแล้วมันเป็นคำพูดที่บางครั้งเราเอาไป judge ตัดสินคนอื่น เป็นการ ไม่ว่าจะเป็นการเหมารวมก็ตามนะครับหรือเป็นการไป ใช้ในการเรียก กลุ่ม คนเหล่านี้นะครับว่าเฮ้ยเด็ก Nerd เนี่ยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่า มันส่งผลกระทบต่อจิตใจของคนเหมือนกันนะครับ คนอาจจะบอกว่าเอ้ามึงก็อย่า Nerd ดิ เอ้า แล้วสรุปเราควรคือสิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยมากๆเลยเนี่ยคือการทำให้คำเหล่านี้นะครับ มัน กลายเป็นเหมือนกับกำแพงที่ทำให้คนบางคนเนี่ยไม่กล้าที่จะแสดงออกเป็นตัวของตัวเอง เก็ตปะ มีใครเคยไหมที่เวลาเราแสดงออกเป็นตัวของตัวเองแล้วอาจจะโดนล้อนะครับโดนสังคมล้อเฮ้ยไอ้เบียวนะครับ Nerd เมื่อไหร่จะเลิกเบียวสักที อะไรแบบเนี้ยทำไมไม่ทำให้เหมือนเป็นเหมือนคนอื่นแต่เรานึกภาพดูนะถ้าทุกคน ทำเหมือนกันอะทุกคนแบบ มันก็ตรงนี้เป็นสิ่งที่เหมือนกับเป็นระบบ ของสังคมที่พยายามปั้น เขาเรียกว่าปั้นเหมือนสายพานนะครับให้ทุกคนออกมาเหมือนกันแล้วสุดท้ายมันก็จะไม่เกิดความ เป็นอัตลักษณ์อะไรเลยที่น่าสนใจผมเชื่อว่าอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับมนุษย์เราควรจะมีการแสดงออกในสิ่งที่ตัวเองชอบคุณอยากจะชอบการเรียนคุณอยากจะชอบอะไรคุณก็ชอบไปถูกไหมแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราก็ควรจะ ยืนหยัดกับ ไม่มีเหี้ยวันนี้มีแต่อีกาเราก็ควรจะยืนหยัดกับสิ่งที่เราชอบเลยโดยที่ไม่ไปติดยึดกับคำนิยามเหล่านี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากบอกนะคือถึงแม้ผมจะ เล่าว่านิยามเหล่านี้มันแปลว่าอะไรนะครับมันเป็น มันมาจากไหนเนี่ย แต่ผมไม่ได้อยากให้คุณไปยึดติดกับมันไงว่าเฮ้ยเราต้องเป็น Nerd เท่านั้นเราต้องเป็น geek เท่านั้นนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียกใครว่า Nerd หรือ geek อะ key หลักๆของคลิปนี้ก็คือ เข้าใจคำให้มันถูกก่อนแค่นั้นเองเพราะไม่งั้นเราจะเหมือนกับ ไปตัดสินเราอาจจะแบบหลุดไปตัดสินคนโดยที่เราไม่ได้เข้าใจนิยามนั้นได้นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นสาระของคลิปนี้คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากนะ12 นาทีพาเดินสวนป่านิดนึง ตรงนี้เป็นสวนป่าเบญจสิริเบญจกิตินะครับ ตอนเช้าเนี่ยผมมาเดิน ฮีลตัวเอง เดินตากแดดนะเพื่อให้แบบได้มา รับแสงอาทิตย์หน่อย นี่เขาทำอะไรกัน